สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดสององค์สองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ นี่นะช่องทางการติดต่อน้องนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ลงยาแบบนี้เลยนะ เขาเรียกอะไรเคลือบเหรอพี่ นี่ รายการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะพี่ พระสังกัจจายหรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่นะ พระสังกัจจายนั่นแหละ ผิด ผิดถูกยังไงขออภัยนะพี่นะ นี่รายการที่สองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สามนะพี่นะ รายการที่สามเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ รายการที่สามนะ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะ รายการที่สี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ อีกหนึ่งเหรียญนะ รายการที่ห้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ ปิดคู่สองร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นเอ่อ หลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ หลวงปู่ทิมมีตะกรุดด้านหลังนะพี่นะ นี่ นี่นะ รายการที่หกนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นเอ่อ หลวงพ่อพัดหรือเปล่านะพี่นะ เดี๋ยวน้องดู หลวงพ่อพัดนะพี่นะ นี่หลวงพ่อพัดรายการที่เจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เรียมมาแบบนี้เลยนะ เนื้อหาสวยๆเลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อทองนะพี่นะ นี่ด้านหลังจะต่อโค้ดสามห้าสามนะพี่นะ สามห้าสามหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะพี่นะ นี่เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่เก้า จะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่เก้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ นี่นะคะ รายการที่เก้านะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเป็นหลวงปู่มุมนะพี่นะ หลวงพ่อมุมรายการที่สิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ นี่นะพี่นะ รายการที่สิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ นี่ นี่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่สิบสองจะเป็นเอ่อหลวงพ่อพระผงเสม <coughs> ขอโทษนะพี่นะ ขอโทษนะคะ พระผงเสมาหลวงพ่อพัดนะพี่นะ นี่นะ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ นี่ เปิดออกมากลิ่นหอมมากเลยนะพี่นะ นี่ รายการที่ เอ่อ รายการที่สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระผงสีมานะ นี่หลวงพ่อพัดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้จะเป็นพระอาจารย์ชอบนะพี่นะ เหรียญพระอาจารย์ชอบรายการที่สิบสามนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ นี่นะคะ รายการที่สิบสามนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่จะเป็นเซียนแปะนะพี่นะ นี่ เนื้อทองแดงผิวไฟนะ ลงยา ราชาวดีสีสีลงยันนะพี่นะ รายการที่ สิบสี่นะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าจะเป็นหลวงพ่อทองนะพี่นะ นี่หลวงพ่อทอง ต่อโค้ดเก้าสองศูนย์นะพี่นะ รายการที่สิบห้า นี่ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ นี่นะ นี่ด้านหนึ่งนะคะ นี่ รายการที่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกจะเป็นหลวงพ่อพัดเป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญเสมานะพี่เนาะ หลวงพ่อพัด นี่ ด้านหลังตอกหนึ่งสองห้านะพี่นะ นี่ นี่นะ สามศูนย์ห้า ด้านหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญพระพุทธโสธร พระพุทธโสธร รายการที่สิบ เจ็ดนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม รายการที่สิบแปดนะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อโสธร เนื้อกระเบื้องนะพี่นะพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะนี่นะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะรายการที่สิบเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อคูณนะ นี่ รุ่นรวยไม่เลิกนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะคะ ยี่สิบเจ็ดมีนาสามหกนะพี่นะรายการที่ยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นหลวงพ่อ รวยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ มีเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ นี่เหรียญเจ้าสัวรายการที่ยี่สิบสองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อโตนะพี่นะนี่ มีอ่าเขาเรียกอะไร คราบลักปิดทองเหรอพี่รายการที่ยี่สิบสามนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่รายการที่ยี่สิบสามนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงปู่แหวนนี่นะพี่นะ หลวงปู่แหวนรายการที่ยี่สิบห้านะนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะนี่ นี่นะพี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดจะเป็นหลวงปู่ศิลป์นะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่ศิลป์นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ โอ้โหอันนี้เก่าจริง ไอ้นี่ฟองน้ำหลุดเต็มเลยนะพี่นะ สงสัยฉันจะเก็บไว้นาน <laughs> รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะ หลวงปู่สิทธิ์นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ มาพร้อมกล่องเลยนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดพระโคนะ นี่ นี่นะ เนื้อหาแบบนี้นะคะ ให้น้องแกะให้ดูด้านในเนาะ นี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ นี่นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวน้องเก็บคืนให้ก่อนนะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นตะกรุดปั๊มหัวใจเศรษฐีนาคานะ หลวงพ่อพัดนะพี่นะ นี่ นี่นะ มีทั้งเชือกผูกแขน มีจีวรเนาะ แล้วก็มีตะกรุดนะพี่นะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ นี่นะ นี่นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการสุดท้าย รายการที่สามสิบของวันนี้นะพี่นะ รายการสุดท้ายแล้วนะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ เนื้อหาแบบนี้เลยนะ นี่ นี่นะพี่นะ รายการที่สามสิบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ